สวัสดีครับ อันนี้ก็ช่วงดอกประมาณเนี้ย กำลังจะบาน ถือว่าปริมาณน้ำที่เราให้เนี่ยพอดี นะครับ หรือว่าให้มันมากกว่านี้นิดนึงเป็นรูประฆังคว่ำเขาบอกมา <laughs> เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งครับ ว่าเป็นไงบ้างแต่ละต้น นี่อีกหนึ่งต้นตอนนี้ก็พอดีอยู่ครับ อันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ อันยังไม่ร่วงเลย เราไม่ได้อันนั้นออก หอม ระวัง เอามือไปจิ้มจิ้มหางแย้หัก <laughs> เราก็จะมาดูปริมาณน้ำที่เราให้นะครับ ตรงนี้ดอกนี้ว่าพอดีไหม ซึ่งแต่ละสวน ก็ จะให้น้ำไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับ ดิน สภาพพื้นดินของแต่ละสวนนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกช่อหนึ่ง ครับผมนี่ช่อนี้โอเคเลย นะครับ โอเคเลยพอดี พอดี เวลาช่วงเวลานี้นะครับ5 โมง นี่ครับ ช่วงเวลา5 โมง ก็เป็นช่วงเวลาที่มาสังเกต ที่สำคัญดู ดินของแต่ละสวนด้วยว่าจะให้น้ำมากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเคครับ